เนี่ย
นอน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 ยืนหน้ายืนหน้า เอาเด้ด่าเด้
สงสัยอยากจะโดน
เฮ้ยผู้หญิงเฮ้ยเอลซี่นี่ว่า
เฮ้ยโดนแน่เงี้ย
พูดแล้วพี่มีอะไรบอกอยากบอกเขาเลยฮะ
คิดกับเขามานานแล้ว
จริงป่ะ
จริง
ทองนี่ใครซื้อให้
เอลซี่ไง
เฮ้ยแอบซื้อทองให้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมไปทำอะไรถึงได้ทองอ่ะ
จัดชุดใหญ่ไป
โอ้จัดชุดใหญ่ให้เอลซี่ไป
ใช่
ซื้อทองให้เลยเหรอ
เฮ้ยสนุกจังเว้ยพรุ่งนี้มึงรับกูเข้าทำงานด้วยนะ
ทำไมเอาทำไมให้เขารับเข้าทำงานอ่ะ
ย้ายงานใหม่
เอ้าอ๋อพี่ย้ายเองเหรอฮะ
โดนไล่ออก
นี่
อะไรกัน
แก้วนี้ กินจะเป็นเสียงเอลซี่
ปึ๊บ อ๋อพอแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ยเอลซี่เสียว
ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
โอ้กูขึ้นรถกูจะโดนอะไรบ้างวะเนี่ย
เล่นอะไรอย่ากลัว
ไม่ถึงรถหรอก
ไม่ต้องพูด
จบฉากเนี้ยมึงก็ต้องโดน
อาโนอาโนอาโน
เพราะอะไรที่ทำให้พี่ตั๊กออกอาการแบบนี้เรามาย้อนดูภาพพร้อมๆกันอีกครั้งค่ะนี่ไงคะแจ๊ดจอมซนเล่นพี่ตั๊กซะแล้ว
คนอย่างมึงต้องโดนแบบนี้
ไปเลย
ยังไงมึงอย่ากูรองเท้ากูเนี่ยจะให้มันขาดเองเตะมึงจนขาด มึงเห็นกูยังมีบทไหม
พี่สั่งอาหารไหมฮะตัวนั้นนะ
โปรดิวเซอร์เซ็งมาที่หนึ่ง
โปรดิวเซอร์เซ็งอะไรครับโปรดิวเซอร์เซ็ง
เป่าฮื้อ
โอ้ยแม่งมีบทกินน้ำเพื่อน
ยังไง
สั่งอะไร
เล็บแมวย่างมาที่หนึ่ง ตรงๆผมตรงๆทำไมอ่ะ
มึงมั่วมากเลย
เดี๋ยวมึงได้หายมั่วเดี๋ยวก่อน
อย่าคาดมันคือการแสดงปะ
ไปทำท่าบีลีฟด้วย
อย่างอื่นกูไม่โกรธหรอก กูกดไอ้ท่าเมื่อกี้แหละ มึงเอาลูกกูมารอเนี่ยไอ้เนี้ย
มึงรู้ว่าเด็ก
เฮ้ย ไอ้ปากเหมือนเค็ม ไปเคลียร์น้ำเองนะ
ไม่ตบมุกก็ดีมุดรถจะไม่ใช่รถจะนี่เลย
คุณผู้ชมคะมาดูกันค่ะว่าหลังคัดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายลูกน้องคู่นี้
มันเป็นการแสดงอะครับ
เฮ้ยมันเล่นมาจากใจพี่ว่า
การแสดงครับ
ใจ โอ้ยมึงเก่งมากดูดิ
แหมเป็นคู่กัดคู่หาที่น่ารักจริง ๆ เลยนะคะ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.